ปู
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะปู
อ้าวสาธุเจริญพรโอ้มากหน้าหลายตาคือเก่าหมู่เจ้านี่
ครับ
หลายคือเก่า
หลายคือเก่าอาจารย์
หลายช่องหลายสื่อหลายเสียง
ครับ
ยังได้เงินได้คำกันเด้อผู้ใดก็ได้
สาธุ
สากลงนำเพิ่นว่าสิบ่ถูกมันตกปล่องผู้ใดบุนี่
อืม
150 50 10บ่ได้จั่งใดว่าบ่ให้กลับเนาะ
แม่นมื้อสุดท้ายแฮ่งโทรบอกเบิกทรัพย์50ล่างอย่างเดียว
โอ
กั้บ 10
ย
เออ
หนูแล่นไปเขาอั้นบัดนี้
50ล่างอย่างเดียวเลยบ่อาจารย์ที่ทั่วไป
ติดตามหลายทางคุณ
อืม
ไม่ได้ให้ผมกับเจ๊ดำไป ให้พี่บ่าวเจ๊ดำไป5010แต่ผมไปชอบ10เนาะ
อืม
น่ะอันน่ะ
โอ้ย
ให้เพิ่นไปก็ยังบ่ดวงคน
ดวงดวงเนาะปูดวง
มันอยู่ที่ดวงเนาะ
ดวงมันบ่คือกันนี่โยม แต่ว่าได้ยินก็ว่าหลายคนอยู่ดอกแต่เขาเจ้าก็ผู้มาแหน่ผู้บ่มาแหน่ก็หลาย
ครับ
นั่นมื้อวานนี่ก็เลขลาวหั่นอิฐนั่นพันก้อนอยู่ทางหลังเรา
เขาถือบ่ปู
อืม
แม่นอันนี้ก็ เลขลาวกับเลขใหญ่
คืออยู่นี่มีแต่เลขทั้งนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
00 แม่นมีแต่เลข
ที่ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่นี่ติค่ะ
งวด 21มีแต่เงินเลขงวดปีใหม่หั่นไปเขาเจ้า21เอาใส่หยังล่ะปู่ว่าซั่นว่าเอ้า2กับ1สิใส่หยังก็ออก21ก่อนสิเข้าปีใหม่พอดีแม่นบ่
ค่ะ
อืม
งวดต่อมาก็เขาเจ้า179มันออก779กับ33ก็เลยบอกว่าเพิ่นมันลงแต้มแหน่เด้อก็เลยบอกเพิ่นลงแต้ม นะลงแต้มออก32งวดถัดมาหั่นก็ให้00
โอ
90 70 00บอกเขาเจ้าไปว่าหั่น
้ ย มีแต่ตรงๆ
บัดนี้งวดบางหนึ่งหั่นที่ผ่านมาบางหนึ่งอะเนาะ
ครับ
150งวดนี้พร้อมไปนี่
พร้อมแล้วครับ
พร้อม
พร้อมแล้วนี่ปู
ปู่
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
พร้อมฟังพร้อม
เขียนเอาโลดเด้อ เว้าอยู่นี่ล่ะค่ารัฐบาลเพิ่นช่วยเรา
ครับ วันที่1 มีนาเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
ให้คนไทยเรา ไปปลดหนี้ปลดสินกัน
หารัฐบาลซอยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่าเพิ่นช่วยเรา สิมีผู้มักนำบ่มักบ่มักก็ค่อยพิจารณาเอา
ขอให้มันถูก
เฮาก็ใช้ดุลพินิจถูกบ่ถูกอันนี้ก็เราใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อ ตามความเชื่อในตัวเจ้าของเองนี่ล่ะ อยู่ในตัวอาจารย์เองนี่แหละตัวหลวงปู่หลวงพ่อนี่แหละ
ปู่ธุดงค์
คือหลวงพ่อมักเลขอยู่ตอนนี้ เอาเลยบ่
เอา
เอาเลยพร้อม
เอาเลยครับ
มัก459
459
แม่น
เลขฝันบ่ปู
อันนี้ฝัน459
ตัดเอานะครับผม
ตัดเอา459เลขบ่ต้องไปเล่นเอาหลายตัวน่ะเอา459บัดนี้ตัดไปตัวใด เราตัดออกไป 54บ่ต้องกลับ59บ่ต้องกลับเอาส่ำนั้นพอ
สองคู่บ่ปู
อืมห้าสี่ห้า
แม่น
49บ่เอาบ่ปู
เก้า
ฮะบ่
เอาซ้ำนี่
เอาส่ำนั้นเอาแต่ผู้เพิ่นสิเอาไปพิจารณาเอา เออ เอาแต่เพิ่นสิพิจารณาเอา เอาไปเป็นแนวทาง
459
แม่น
459ตัดเอาเนาะปูเนาะ
แม่น
อันนี้
ไผ
กุฏิที่จะสร้างใหม่ใช่ไหมครับ
กุฏิสร้างใหม่
แต่ว่าพ่อได้มาสั่ง
อันนี้เอาไปแล่นไปทางบนเด้อโยมเด้อ
โอ้
เอาไป
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่มีล่าง บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับพร้อมเด้อโยมบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับมันบ่อาจารย์
บ่ต้องกลับพร้อมข้างล่างฟัน09ตัวเดียว
โอ้โอ้
อื ม 09ตัวเดียว
09
ตัวเดียวเด้อ
รอลูก
09 ตัวเดียว ตัวเดียว
กลับหัวบ่ปู 06 บ่
09 เอาแต่เพิ่นสิไปพิจารณาเอา
กลับหัวไปนำเนาะ
บ่ต้องไปกลับให้เขาเจ้าดอกบ่ต้องไปกลับดอกเอาเท่านั้นล่ะ
บ่กลับบ่ เอาแต่ดวงเนาะ
เอาแต่ดวงไผดวงมัน
ก็ดวงเพิ่นสัมพันธ์กับปู่สายเขมรก็ต้องมาตัวนี้เนาะปู่เนาะ
แม่น ก็ใส่พิจารณาเบิ่งเอา โอ้ตัวหนังสืองามแท้แหมมนตการแหมบ่เนี่ยสะใจดีคักเด้
เออแล้วเขียนเด็กงามงาม
บ่ออกอยู่นี่บ่มีหม้องออกแล้ว
เฮ้
เอาพี่น้อง
บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ตัวเนาะเองไหน
ออกตัวนี้ออกตัวไหม
ออกตัวใหม่
459นะคะ FC
บ่ออกอยู่นี่บ่มีหม้องออกว่าซั่น
สู่เขาเด้อ
เด้
ปู่ว่า
ปู่เอ้ย
อ
หวยสัญจร
ไว้สัญจรได้ปูบัดนี้
สงขลา หวยสัญจรสงขลาแต่ว่าหวยสัญจรสงขลานั่นปีนั้นเคยปล่อยไปให้เขาเจ้าไป097งวดน่ะมันออก970งวดน่ะอยู่สงขลาแม่นงวด
คือสามตัว
เพราะเที่ยวนี้เป็นเลขสัญจร
งวดนี้ก็สิสามตัว
อันนี้ก็สัญจรสงขลาคือเก่า
สัญจร
ทั้ง
เอา
สัญจรปู
แห้ง
พากันเอาไปปลดหนี้ปลดสินซะก่อนเบิดหนี้เบิดสินหมู่เจ้าที่เหลือก็สิเอาดอกรัฐบาลไทยเด้อ
กับว่าย่าน
รัฐบาลไทยพากันเอาไปใช้ ซื้อเบิ่งมักก็ซื้อ
รัฐบาลไทย
มักก็ซื้อบ่มักก็อย่าซื้อเด้อโยมเด้อ
ปูสิย้ำโค้งสุดท้ายอีกอยู่แม่นบ่ค่ะ
เลขบ่เปลี่ยนดอกโยมอยู่หั่นน่ะ
เลขบ่มีโค้ง
เลขบ่มีโค้ง
โอ้ยเลขปู่ธุดงค์สาย
มีแต่บ่มีโค้ง
บ่
เขมร
สุดท้ายเด้อค่ะ
มีโค้ง เลขบ่มีโค้ง
เลขปู่สายเขมรไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับ
บ่มีโค้ง เอาตัวใดก็ไปตัวนั้น พากันไปหยิบจับสลากกินแบ่งอุดหนุนรัฐบาล ผู้ใดดวงดีกับรัฐบาลสิอุดหนุนซอยเฮาล่ะแหม นั่นล่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อเอาท้ายคลิปไปพากันเจริญรุ่งเรือง
459 ล่าง 09
รุ่งเรืองเฮืองเหลื่อมปรารถนาสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จกันสุผู้สุคน คิดสิ่งใดให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้พากันสุขีสุขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่งวดวันที่1มีนา68เด้อโยมเด้ออ้าวส
สา
สาธุ
าธุ
ธุ
สาธ
เจริญเจริญเจริญ
ุ
สาธุ
เป็นยังไงพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
ตัวนี้บ่ปู่ตัวที่ให้เพิ่นมาสร้างวัดสร้างวานำปู่
นั่นละตัวนั่นละ นี่จะนั่นละ
ปูสร้างกุฏิบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ขาดงบจักบาทแล้วปูนี่
โอ้ยไล่บ่ถือของมันแพงโพด
ตอนนี้เบิดไปจักบาทแล้วปู
ตอนนี้รวมแล้วก็เทินรวมอีกแล้ว50,000แล้ว
เบิด 50,000รวมค่าสร้าง
แม่น สังกะสี 15,000
ไม่มีโค้งสุดท้ายว่าซั่น
สังกะสี 15,000เหล็ก 15,000 ฮะ
30,000แล้วค่ะ
เป็น30,000พื้นปูนเฮาอยู่นี่ 5,550 5,550เสาบ่ได้ไรอิฐขึ้นมาต่างหาก แล้วก็สร้างอิฐหันมาอีก 7,000 ตั้งว่า 7,000 นั่นน่ะอิฐประสานก้อนละ 12 บาทไล่เบิ่งเอา
ค่ะ เบอร์โทรปู่เบอร์ใดล่ะค่ะปู่เบอร์โทร
ฮะ เอาอยู่บ่โยมจำบ่ได้ดอก
เอาตัวเขาจะได้ทำบุญนำใดเนาะ
แม่นค่ะ
จำบ่ได้บอกนะเบิกทรัพย์บอกนะบ่รู้จักเบอร์โทรดิจำบ่ได้เบอร์โทร
จำเบอร์โทรบ่ได้เนาะ
จำเบอร์โทรบ่ได้บ่ใครจำ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
เบอร์โทรดอก
ผู้ใดจะ
เอาพูด
ร่วมเขาเรียกว่าอะไรสร้างเนาะ
ขอ ฝากลูกศิษย์เด้อผู้ใดเปิดช่องเปิดฝากลูกศิษย์ไปหาทั้ง ลูกศิษย์ทั้ง สุรินทร์ อยู่ทั้งสุรินทร์เด้อทั้งสุรินทร์อาจารย์ยังอยู่บ่ทันตาย บ่ทันตายเที่ย ลูกศิษย์หลวงปู่ทองลูกศิษย์หลวงปู่ทองเด้อ
ส่งข่าวหา
ลูกศิษย์หลวงปู่ทองหลวงปู่ทองยินดีนามสกุลยินดีทั้งสุรินทร์บ้านกระเต็นตำบลจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
อยู่สังขะ
แม่น ยังหลวงปู่เบิดไปตั้งแต่ปี50
แต่ลูกศิษย์ยังอยู่
ยังอยู่
59 5459 ฟังล่างออก
ยังอยู่นี่คันผู้ใดได้ยิน
09ไม่ต้อง
สิลงไปมันบ่ทันมีผู้
มักคลิปนี้
องค์หนึ่งเราไปเที่ยวอยู่
บ้านพญานาค
สิไปพุ่นอยู่เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่
โอ้ยไปในปู่โอปอเพิ่นฝันว่าพญานาคขึ้นเพิ่นบ่จักความสิเฮ็ด
ก็เลยสิไป
เพิ่นอยู่โพ้นเพิ่นบอกชื่อปุตะระนะ นาคราชนี่ละ นอนเนาะมือก็เลยว่าสิเฮ็ดจังไดน้อ มันคือแม่นแต่ผู้อื่นมาเอาแต่น้อผู้ใดสิมาเอาพากันเว้ากันอยู่
เขียนใส่ไว้เบอร์โทร